นะครับมีคนโกรธ คุณจะเชื่อไหมแค่ผมตั้งข้อสังเกตว่าหน้าไม่เหมือน มีคนมีคนโกรธครับ มีคนโกรธถามว่าเฮ้ยทำไมถึงบูลลี่บูลลี่กูไม่ได้บูลลี่ เฮ้ย อ่ะทุกท่านคิดเหมือนผมไหม ทุกท่านคิดเหมือนผมไหมว่าไอ้น้องนอนเนี่ยหน้าไม่เหมือนไอ้กากเดนอ่ะมีใครคิดเหมือนผมไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว นะฮะ มีใครคิดเหมือนผมไหมครับ ผมว่าไอ้น้องนอนเนี่ยน้องนอนเนี่ยนะครับหน้าไม่เหมือนไอ้กากเดนครับผมว่ามันดูแล้วมันคนละเบ้าจริงๆผมก็เลยแบบคล้ายๆว่าเราก็เตือนไปว่าเฮ้ย เฮ้ยไปดูหน่อยนะเกิดกลายเป็นพ่อกาเหว่าฟักไข่ให้แม่กาฟักอะไรไม่รู้เนี่ยนะคุณจะได้เตรียมตัว นะคำบูลลี่มันต้องเป็นคำดูถูกเหยียดหยามเช่น ไอเด็กพิการ นะเอ่อหรืออะไรเงี้ยพวกเนี้ยถือว่าเป็นคำบูลลี่แต่คำพูดผมไม่ใช่คำบูลลี่ นะแต่กูพูดคำนี้ไปกูจะติดเหลืองแล้วเนี่ย นะไม่น่าพูดเลยเว้ยนะน่าจะติดเหลืองแต่ก็ต้องส่งตรวจนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่มีใครบูลลี่ใคร เป็นเพียงการพูดเพื่อตั้งข้อสังเกตว่าคุณควรจะกลับไปดูแลครอบครัวคุณกลับไปดูหน้าลูกของคุณว่าใช่ลูกคุณไหมเออถ้าใช่ก็แล้วไปอ่าถ้าไม่ใช่หรือลังเลสงสัยก็ตรวจ ดี เอ็น เอ แค่นั้นเองครับพี่น้องครับ นะครับ ดูสงสัยนิดเดียวเอง คุณพ่อผมตรงคุณแม่ผมตรงแล้วทำไมลูกอยาก โอ้ยเห็นไหมไม่ได้มีใครเออไม่ได้มีผมคนเดียวที่ไม่ตั้งข้อสังเกตเห็นไหมคุณภาษาเกาหลีก็ยังบอกเลย คือปกติถ้าหน้าถ้าเบ้าหน้าของพ่อเนี่ยมันต้องออกแนวแนวแบบเวตาลหรือแนวแนวแบบอินเดียอินตราเดียอินตราเดียอะไรเงี้ยหรือพวกไอ้ขอบตาดำๆหน่อยเงี้ยแต่อันนี้เนี่ยเด็กไม่มีเบ้าหน้าตรงนั้นเลย นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะบอกว่า ไปดูหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียใจในภายหลัง ไปดูหน่อยเนาะแล้วมึงสังเกตไหมว่าทำไมเมียมึงถีบหัวมึงง่ายขนาดนี้ก็เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเมียมึงรู้อยู่แล้วว่าเด็กคนนี้อาจจะไม่ใช่ลูกมึง หรือเปล่า พูดง่ายๆคือก็ไม่ได้มีสายใยอะไร เออมึงไปถามดิมึงไปถามเมียมึงให้ชัดๆถามตรงๆนะที่รัก เออไอ้น้องชอน้องอน้องนอเนี่ยนามสมมุติเนี่ยเป็นลูกข้าไหม ถ้าบอกไม่ใช่ลูกมึงมึงจบเลยมึงจบเลย นะเพราะฉะนั้นอันนี้ขออนุญาตชี้แจงจริงว่าผม ผมไม่ได้บูลลี่เนาะแต่ผมสังเกตว่าหนึ่งมันมีความเสี่ยงเพราะว่าตัวภรรยาคุณเนี่ย ทำงานอยู่แถวๆย่านที่เป็นสถานบันเทิงที่มีคนนานาชาติมาเยอะ อาจจะพลาดพลั้งไหมหรือจริงๆแล้วเขาเป็นแฟนกันอยู่แต่คุณน่ะเป็นเพียงแค่ตัวประกอบไหม เออเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าอย่าเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งมั่นใจ อย่าเพิ่งมั่นใจแต่ไอการบูลลี่เนี่ยหมายถึงว่าที่มึงบูลลี่ลูกกูแยกเขาเรียกบูลลี่ใช่แต่กูก็บอกว่าเอ้ยมึงพูดผิด นะแล้วผมก็ไม่ได้ไปบูลลี่ไอ้ปุ้มปุ้ยลูกสาวไอ้กากเดนหรือใครบางคนว่ามันเป็นคนยังไงคนยังไงผมแค่บอกว่าถ้าอยากรู้ว่าเป็นตุ๊ดไหมลองเอาลูกสาวมึงไปอยู่ในห้องกับลูกชายกูสักคืนนึง ลีควีดลองขอชีวิตทันทีอะกูบอกให้นะ นะสวัสดีครับผม เอฟ ซี จาก ยู เอส เอ ครับคุณฝ้ายแม่นะครับสวัสดีครับคุณวิวัฒน์ครับ ทุกท่าน ช่วงนี้โลกโซเชียลมันกระเพื่อม นะแม้แต่ไอ้บวม ไม่รู้ว่าผีเข้าหรือไม่รู้ว่าเกิดอาการอะไรแทรกซ้อนจึงออกมาไลฟ์สดอย่างนั้นอย่างนี้มีการถ่ายคลิปวีดีโอมีการประกาศยุติบทบาทอะไรบาง
อ๋อ <laughs> พี่อะไรสวัสดีครับ ถ้าจะหาว่านะอีอีอีพวกที่ออกมาด่ากูว่ากูตกองตกอับนะมึงเอาชีวิตของมึงให้รอดก่อนเหมือนกับไอ้ธนวยเนี่ยนะไอ้ไอ้ธนวยไอ้ธนวยเท่าไหร่ไอ้ธนวยเก้าบาทหรืออะไรไอ้หัวโล้นอะนะมึงดูแลตัวของมึงก่อนเนี่ยกูถามก่อนไอ้ธนวยเมื่อไหร่มึงจะเลิกของเงินผู้หญิงไอ้ธนวยตกอับอืมหนึ่งเดือนหนึ่งมีคดีสักคดีไหมเนี่ยมีใครจ้างว่าความไหมเนี่ยฮะก่อนที่จะมาเสือกมาแสนแหลนเรื่องของกูมึงดูแลลูกมึงก่อนไอ้ธนวยไอ้สัตว์ขอเงินผู้หญิงแดกอยู่นั่นมีอะไรดีเกินกูมีอะไรดีเท่ากูไหมไม่ฮะว่ากูตกอับทุยมึงแหละตกอับ <laughs> งานก็ไม่มี <laughs> อีบุ้มตกอับ บ้านกูติดไปหรือแอร์ที่บ้านกูกูติดใหม่เลย อืม <laughs> เนี่ยกูติดแอร์ใหม่กูสั่งเฟอร์นิเจอร์เข้ามาใหม่กูบอกเลยตู้เตียงเอาไว้ที่บ้านนะพ่อตาแม่ยายไม่ได้ไล่ผมนะพี่พี่ อ่ะวันไหนผมอยากจะไปนอนบ้านผมก็ไปนอนได้เพราะว่าลูกผมก็ยังอยู่ที่บ้านครับ แค่นั้นเอง นะไอ้ธนวยไอ้โลนไอ้สัตว์มึงเอาชีวิตของมึงก่อนมึงเอาชีวิตของมึงให้รอดก่อนมึงเลิกของเงินผู้หญิงก่อนลูกมึงคนเดียวมึงเลี้ยงรอดหรือยังฮะมึงเลี้ยงรอดหรือยังลูกมึงน่ะลูกคนเดียวนั่นน่ะไอ้ธนวยด่าเด็กที่หนึ่งมึงน่ะด่าคนพ่อแม่คนอื่นที่หนึ่งน่ะธนวยแม่งไม่มีงานสันดานแบบนี้ไงใครก็จะไปจ้างครับ <laughs> อืมมีมีอีดำจ้างอยู่คนเดียวเออ นะครับ ไม่ใช่อะไรตกใจนะผมผิดเองที่ผมมือลั่นผมผิดเองพี่พี่ผมผิดเองพี่โอมี่สวัสดีครับ ขอบคุณพี่โอมี่ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่พี่ทุกท่านนะครับผม ผมผิดเองที่ผม ที่ผมโพสต์อันนี้ผม ผมสามารถขอโทษพี่หมวยผมสามารถขอโทษพี่หมวยหลังบ้านได้ แต่ผม ในเมื่อว่าผมตำหนิเมียออกสื่อแล้ว ผมก็ต้องขอโทษเมียออกสื่อได้ เพราะฉะนั้นผมก็เป็นลูกผู้ชายพอ ผมพูดออกสื่อมันต้องขอโทษออกสื่อนะครับผมต้องขอโทษเมียผมออกสื่อ แล้วคนไหนที่บอกว่าเออเอาผมไปดอกไปด่าว่าเนี่ยสุดท้ายเวรกรรมจริงเวรกรรมอะไรของมึงก่อนกูถามก่อนไอ้ธนูไอ้สัตว์แล้วแต่ละตัวกูถามก่อนครอบครัวมึงทะเลาะกันไหมก่อนทะเลาะกันเหมือนกันเออมันมีปัญหากันทุกคนเลยแหละปัญหาครอบครัวนะแต่ผิดที่ผมเอามาพูดในไลฟ์สดไงอันนี้ยอมรับผิดจริง นี่นี่คือไอ้ไอ้ธนวยหัวโล้นบอกว่าไงนี่นี่คือโอ้เวรกรรมนะครับโอ้โหทำกับอีดำแต่กูถามก่อนอีดำน่ะมึงมึงบอกว่าพวกกูน่ะไปทำกับลูกมันน่ะมันต่างหากที่ทำกับลูกมันเวรกรรมมันไม่ใช่เวรกรรมพวกกูมึงเห็นไหมล่ะโดนที่ป่าสงวนนะบุกรุกที่ป่าสงวนน่ะมันจะรอดไหมนั่นน่ะมึงเป็นทนายให้มันน่ะเป็นไง สมมาเสนอผมชอบสวัสดีครับ อืม มันเลยได้ประเด็นเหมือนมันผมเป็นตัวแจกคอนเทนต์เนาะอีพวกนี้นะมันจะฉาบเฉยจะเหมือนสันดานพวกนี้มันจะเป็นแบบนี้ชีวิตแต่ละวี่แต่ละวันไม่มีอะไรดีเท่าผมนะอีพวกนี้คือตกอับหมดเลยนะไอ้ธนวยเหมือนกันอีตรงที่ออกมาด่าผมตกอับหมดเลยมันก็อีส้วมทอล์กโชว์เห็นไหมครับชีวิตก็อยู่แค่นั้นผัวไล่ ผัวไล่ให้ไปทำคอกหมาอยู่ข้างนอกอีส้วมทอล์กโชว์อีพวกนี้เวลาเราทำมาหากินมันจะไม่ยินดีด้วยนะแต่เมื่อใดก็แล้วแต่ถ้าเรามีปัญหากันปุ๊บถ้าเราเป็นถ้าเราเป็นคนจุดประเด็นปุ๊บมันจะเหยียบทันที อืม แต่เวลาผมขายของมันจะไม่ชื่นชมนะมันจะรอเหยียบอย่างเดียวเพราะฉะนั้นไอ้ธนวยแล้ว อี เอฟ ซี ที่ไปด่ากูอยู่ในช่องไอ้ธนวยหัวโล้นนะแล้วแต่ละช่องที่ออกมาด่ากูนะกูกูกูบอกเลยชีวิตกูนะต่อให้มึงคอมเมนต์ด่ากูเป็นสิบยี่สิบวันต่อกันก็แล้วแต่นะ อี เอฟ ซี ทั้งหลายอีกลุ่มพลังและอีโง่ อี เอฟ ซี ควายควายน่ะกูบอกเลยนะชีวิตของกูจะดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับการกระทำของกูมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปากพวกมึงก็จะไม่ก้น แต่ละตัว อุ้ยเวรกรรมไอ้แค่ทำกับน้องดำกูว่าเวรกรรมมันนะที่มันทำกับลูกมันนะอืม โดนไปกี่เนี่ยมึงคอยดูกูบอกเลยไม่รอดคุกหรอกบุกรุกป่าสงวนนะอืม <laughs> เห็นไหมครับ อีพวกนี้มันจะพูดพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอีพวกนี้มันจะพูดเป็นคำเดียวคือเวรกรรม มีปัญหาครอบครัวก็คือเวรกรรม พี่ๆครับผมมีปัญหากันผมไม่ได้ตีกันหัวล้างข้างแตก ผมแค่น้อยใจแล้วผมเอามาระเบิดในไลฟ์สดแค่นั้นเองประเด็นมีแค่นี้แล้วผมก็ออกมายอมรับผิดแล้วว่าผมผิดจริง อืม อืมผมก็ยอมรับว่าผมผิดจริงอืมมันก็มีปัญหากันหมดทุกคนนะผมไม่ได้หมกเม็ดพี่ๆนะครับไม่เหมือนบางคนเห็นไหมครับโอ้ยรักกันดีสุดท้ายเป็นไงครับอีดำกับผัวเลิกกัน อืม เห็นเช้า เออนั่นแหละครับไอ้ธนวยหัวโล้นนะ มึงหยุดด่าพี่นาที มึงหยุดได้มึงก็หยุดเบาได้ก็เบามึงก็มีลูก มึงก็มีลูกมึงอยากจะทำอะไรมึงทำเลยกูบอกเลยกูไม่กลัวคนอย่างพวกมึงกูบอกเลยแล้วไอ้ธนวยแบบนี้มีเหี้ยอะไรก่อนมีราคาไหมไม่มี อืม เห็นไหมครับพวกนี้นะพี่ๆต่อให้ผมไม่ด่ามันมันก็หาจังหวะด่าผมเหมือนเดิม อืม มันก็หาจังหวะด่าผมเหมือนเดิมเห็นไหมครับมันไอ้ไอ้ธนวยหัวโล้นบอกว่าไงมันบอกว่า